เมื่อจะทำการหยิบชิ้นงานนะครับ ไปวางบนหลุมสามหลุมที่กลางสนามนะครับ หยิบวางสามหลุมปุ๊บ ก็ทำการ กำหยิบต้นไม้ต่อครับ ต้นไม้เป็นต้นไม้สามหลุม
ตอนนี้ก็กำลังจูนโปรแกรมอยู่ครับ ต้องเร็วกว่านี้
หุ่นยนต์นี้ที่เห็นก็เป็นหุ่นยนต์บังคับด้วยมือนะครับ ก็จะวิ่งมาหยิบชิ้นงานที่เรียกว่าใบไม้ชิ้นงานใบไม้เนี่ยมาหยอดลงในหลุมของหุ่นยนต์ manual ที่ต้องการที่จะหยอดนะครับ ของหลุมของหุ่นยนต์ manual ก็จะมีทั้งหมด 3 หลุมนะครับ
ทีมผมอาจจะเป็นทีมน้องใหม่ก็จริงครับ แต่อาจจะมีข้อเสียบ้าง ตรงที่น้องๆหลายๆคนเนี่ยทำงานกันไม่เป็นเท่าไหร่ ผมก็ต้องมานั่งสอนใหม่กันหมด
ทีมผมเร็วแรงแต่ไม่ชัวร์ แต่ถ้าคุณมั่วมาเจอกับผมเจอดีครับ